กระบวนการต่อไปจะแสดงถึงวิธีการ compile นะครับ ซึ่งไฟล์ที่ผมเก็บไว้อยู่ใน document นะครับ แล้วก็อยู่ใน test java นะครับ แล้วก็อยู่ใน doc java นะครับ ในนี้จะมีอยู่นะครับ เห็นไว้ว่าจะมีไฟล์ที่เห็นนักศึกษาเห็นอยู่ก็คือมี family mart นะครับ แล้ว family mart java ex8 java แล้วก็ product java ผมลอง compile ex8 นะครับ java c java นะครับลอง compile ดูนะครับ ผลที่ได้นะครับก็จะเห็นว่ามีมันจะไล่ compile ให้เลยว่าผม compile แค่ตัว ex8 java เนี่ยมันจะได้ทุกอย่างที่ใน ex8 มันอ้างอิงถึงก็คือใน family mart ก็หรือ product เนี่ยเห็นไหมครับ หรือ class นะครับ dot class ขึ้นมา ผมก็รันเลย ex8 นะครับ เห็นไหมว่า price per unit ของ Mama เนี่ย5.5 ลองเข้าไปดูนะครับใน ex8 เนี่ยนะครับ เรียก Mama อย่างเดียว ถ้าเกิดสมมุติว่าผมเพื่อจะให้ความสวยงาม ผมพิมพ์คำว่า system.out.println print ปกติก่อนนะครับ เพื่อจะให้มันพิมพ์ติดกัน Mama price per unit จะบอกเขาว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าทำนองเดียวกัน print บอกว่ายำยำแล้วครับอะไรเงี้ยนะครับยำยำ price per unit เงี้ยนะครับ เท่าไหร่จะได้ดูเหมือนกันหน่อย price per unit จริงๆ ตัวนี้เพื่อความสวยงามแค่นั้นเอง แล้วก็ให้มันโชว์ว่า ยำยำ dot price นะครับยำยำใช้ dot เห็นไหมครับ price per unit นี่คือเป็น method ที่เราเรียกใช้ในส่วนของ product นะครับ เอาละ save ดู พอเรา save เสร็จปุ๊บ เราลอง compile ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ java c ex8 java นะครับ รันด้วย java ex8 เห็นไหมครับ จะบอกว่ามาม่านี่ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ยำยำเท่าไหร่ เห็นไหมราคามาม่ากับราคาพิมพ์อยู่ในบรรทัดเดียวกัน แต่ยำยำกับ price per unit อยู่คนละบรรทัดนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเรากำหนดให้มันเป็น print line นะครับ เราก็แค่ให้มันดูหน้าตาเหมือนกันหน่อยนะครับ save Compile นะครับ แล้วก็ run นี่นะครับ ถ้ายำยำเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้ามาม่าราคาเท่าไหร่นะครับ เพื่อความสวยงามเราก็ลบออก มาม่า ยำยำนะครับ save compile ใหม่นะครับ run เอาละครับ ได้ราคาต่อหน่วยมาแล้ว ต่อไปเราจะไปทดลอง เรียกไฟล์ family เนี่ย family mart ซึ่งเราสามารถจะทุกสินค้าเนี่ยนะครับ เราสามารถจะแสดงยอดขายได้นะครับ ว่า total price เป็นเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าเราสร้าง คลาส family mart ของ VRU นะครับ ของมหาลัยเรา VRU นะครับ เท่ากับ new ตั้ง Family Mart ขึ้นมาเลย Family Mart ขึ้นมา หลังจากนั้นลองดูสิครับ VRU เนี่ยจะโชว์ price เลยว่าตอนนี้ยอดขายเท่าไหร่ นักศึกษาว่าเท่าไหร่ครับ ก่อนจะโชว์ price ผมบอกเขาหน่อยว่า print line โชว์เลยว่า VRU Family Mart นะครับ ผมเซฟเลย compile ดูนะครับ ex8 run ดูเอาดูแล้วขึ้นมาละ Family Mart จะโชว์ price ขึ้นมาเลยว่า 0 บาทครับ ยังไม่มีขายสินค้าอะไรเลยเอาผมทดลองว่าชิ้นแรกที่ Family มาจะขายได้นะครับ ขาย มาม่า นะครับ แล้วลองโชว์ price ใหม่ดูนะครับ VRU show price เซฟก่อนนะครับ compile เอาละครับ เห็นไหมเดิมคือเป็น0 บาท พอขายมาม่า ได้ไปเลยครับ ตอนนี้ total price เป็น 5.75 ขายมาม่าหลายๆหลายๆครั้งหน่อย สมมติว่าขายมาม่า3ห่อ นะครับ compile run เห็นไหมครับ เป็น 17.25 นะครับ หรือเราบอกว่าเอองั้นขายยำๆด้วยดีกว่า ขายยำยำซึ่งเราตั้งเป็น Object อยู่แล้วนะครับยำยำนะครับ save ดูผลมันนะครับ พอ compile run เห็นไหมครับ เป็น 22.75 เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการหนึ่งที่ผมอยากให้นักศึกษาได้ลองทดลองดูว่าเราสร้าง Object ได้นะครับ แล้วเราก็กำหนด Object ใหม่ขึ้นมาเป็นอีกคลาสหนึ่งก็คือ Family Mart แล้วเราก็สั่งให้มันขายได้ แล้วก็โชว์ยอดขายได้ตามรูปแบบที่เรากำหนดไว้นะครับ คลาสจะไม่มีอะไรเลย สำคัญก็คือตัวออกแบบแล้วก็ดีไซน์การทำงานนะครับ อย่างนั้นอยากให้นักศึกษาลองทำดู เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวอย่างอื่นอีกต่อไป